เราเคยไปสุโขทัยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ เกือบๆจะ ยี่สิบ ปีได้แล้ว ไปครั้งแรกก็ประทับใจหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นที่ไปรู้สึกว่าจะเด็กมากอะประมาณ หก หรือ เจ็ด ขวบนั่นแหละ พอไปถึงที่อุทยานนะเราก็วิ่งเล่นแบบมันสนุกมากอะคือเราซนจนพ่อต้องเอามงกุฎหงอคงมาใส่ให้ ช่วงนั้นที่ไปรู้สึกจะเป็นงานลอยกระทงนะ มันจะมีงานแสดงแสงสีเสียงกระพุที่อลังการมากๆเลย แต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็คือการได้เจอกับคนดังของที่นู่นน่ะ เราได้เจอกับพี่ชิน ชินกรไกรลาศ ไม่รู้จักได้ไง ชินกรนะเว้ย นี่ยังมีพระพูดได้นะ แต่ที่พูดได้คือพระพุทธรูปพูดได้จริงๆ เรามาโผล่ที่ศรีสัชนาลัย ที่ศรีสัชนาลัยก็เรารู้สึกว่าคล้ายๆกับสุโขทัยนะ แต่ที่นี่วัดเยอะกว่า มีวัดพระธาตุที่มีพระปรางองค์ใหญ่มาก แล้วเราก็จำได้ว่ามีอยู่วัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดช้างล้อม คือที่นี่มีช้างล้อมจริงๆนะ ที่อื่นเนี่ยช้างจะไม่เต็มตัว แต่ที่เนี่ยช้างเต็มตัว การไปเที่ยวครั้งนั้นเนี่ยเรามารู้ทีหลังตอนโตนะว่าที่ไปตอนนั้นคือพ่อแม่เนี่ยตั้งใจจะไปซื้อทอง ที่เรานั่งรถมาเกือบหกชั่วโมงเนี่ยเพื่อมาซื้อทองที่นี่จริงๆแต่ทันทีที่เราได้กลับไปอีกครั้ง ความทรงจำสีจางๆมันก็เริ่มชัดขึ้น ชัดจนเราเห็นความสุขที่มันเคยเกิดขึ้นที่นี่ สิ่งที่เราพูดให้ฟังเนี่ยมันผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ไม่สิ เจ็ดร้อย กว่าปีต่างหาก ยกเว้นชินกรนะ การที่เราได้กลับมาที่นี่อีกครั้งมันมีความหมายกับเรานะ มันทำให้เราไม่ลืมคุณค่าของความสุขในอดีตของเราไง